สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับรายการสามัญชนแคสเกมนะครับ วันนี้เราอยู่กับดิเกอันนี้อยู่กับ DMC DevilMayCry mission ที่ 20 แล้วนะครับมา ในมันก็เวอร์ชันสุดท้ายแล้ว ก็ save เตรียมกันนะเพื่อมันโหดนะเพื่อมันโหดเพื่อมันโหดเราต้อง save เตรียมไว้นะครับ เพื่อมันโหดไงแบบนี้เราซื้อว่าบอสสุดท้ายเป็นใครนะครับ ก็ ถ้า cast ใน cast part ที่จบแล้วผมก็ หยุด cast สักพักหนึ่งนะแล้วก็ไป cast เกมอื่นแล้วค่อยมันกลับมา cast DMC DevilMayCry ต่อนะครับ
Limbo has collapsed into the real world. What was once hidden is now laid bare for all to see. Revolution is in the air.
I never believed I'd live to see this day.
It's the beginning of the end for the demons.
โล ที่ การ สูญสังของพระปีศาจ
Mankind will be free. Yes.
ใช่
Free from the demons.
อิสระก็ของ ปีศาจ
Path is clear for us to rule.
ที่ทำให้เราปกครองมัน
What did you just say?
มันอะไรวะ งงอะ
The path is clear for us to rule.
ก็ปกครองของพวกเราไง
To rule what?
ปกครองอะไร
This.
นี่ไง ทุกอย่างเลย
Everything.
Vergil.
หัวจิ้ว
You mean like Mundus?
นายเหมือนมุนดัสเหรอ
No.
ไม่
No.
ไม่
We'll be nothing like Mundus.
ไม่เราไม่เหมือนมุนดัส
We'll respect our subjects, not enslave them.
Subjects!
He means you.
นั่นหมายถึง
He means humans.
พวกมนุษย์เหรอ
I thought we were fighting for freedom.
ฉันนึกว่าเราสู้กันเพื่ออิสรภาพของพวกเราอีก
It was his freedom we were fighting for.
พอเราสู้กันพอเราสู้เพื่ออิสรภาพ
Not yours.
ไม่ใช่เพื่อนนาย
Don't be so simplistic.
อย่าทำเป็นอวดดีไปหน่อยเลย พวกมนุษย์มันอ่อนแอมาเฟลเข้าใจไหม
Humans are They're like children. They need protection.
นี่คือ ความจริงของเวอร์จิลครับ
Not just from others, but from themselves. We, you and I have saved them.
นาย และฉัน
You and I saved them? Who else?
นายและฉันเหรอแล้วใครจะทำล่ะ
A human.
มนุษย์ไง คือดันเต้มันอยากให้มนุษย์ปกครองเองแค่เป็นประโยชน์แต่มีประโยชน์เหรอ
That was useful, but Useful?
แค่ ช่วยชีวิตฉัน
Saved my life. Cat held out under torture to keep your existence a secret.
แค่ โดนทรมานในนั้นเพื่อให้เราเข้าไปหามุนดัสได้
Cat led us through the tower to Mundus' lair. We would have failed 20 times over if it weren't for her.
ป่านนี้เรา เฟลไป 20 ครั้งแล้วถ้าไม่มีเธอ
Listen,
มันไม่เกี่ยว
if you can't see the chaos that humans will cause,
มันไม่เห็นแล้วล่ะสิ่ง ที่ทำมนุษย์ทำให้วุ่นวายมัน หนักขนาดไหน
if you don't want the responsibility of protecting them,
ถ้านายไม่คิดจะรับความรับผิดชอบมันไว้แล้วก็
then stand aside.
อย่ามาขวางกูเลย ฉันจะทำเอง
I'll do it alone. I didn't help you destroy Mundus so that you could take his place.
ฉันไม่ได้ช่วย แกฆ่า มันนักเพื่อให้แกมาทำลายอย่างนี้นะ ฉันไม่ให้นายทำอย่างนั้นแน่วัวจิว
I can't let you do this, Vergil. And I can't let you stop me.
จะให้แกขวางฉันไม่ได้น้องชาย
Stand aside.
ถอยไปซะ ไม่ถอยเว้ย เวอร์จิลได้โปรดอย่ามายุ่งกับเขาเรื่อง เอาละมึง เอ้ย ต้องตีกันหมด part 3แล้วมากูรอสายนี้อยู่ ไอ้ที่ผมเดาไว้เลยว่ามันต้องตีกันสักวันนะครับไอ้ครูน้องเนี่ยมันอยู่ด้วยกันไม่ได้นะครับ เอาดิ เอาดิด่านเลเวลร้อนกับ ด่านยามาโตะใครจะเก่งกว่ามาท่านี้มา ดูไปซะผมกูดำผมกูขาว มาเลย ไอ้ผมขาวผมดำสู้กัน มาสิ จะไฟกันมา เยอะ เยอะตี เยอะมาเลยมาเลย เล็กล็อกเบเบ้ เฮ้ย ไม่ มาเนี่ย ต่อย นี่ไง สับเสยแล้วก็นี่ปุ๊บ S S O เป็นไง หัวเจียวเป็นไง ไม่เหมือนภาคสามเลยภาคสามโหดกว่านี้ด้วยเดี๋ยวบอกตรง ภาคสามเลือดกูเกือบตายนะเว้ยภาคนี้มึงทำไมงั่งยังวะ S S ถึงมันอาจจะมีแต่ว่าช่วงแรกอาจจะง่ายๆช่วงหลังอาจจะโหดก็ได้ก็เป็นได้ก็เป็นได้
Sorry, brother.
ขอโทษทีพี่ชาย ไม่เป็นไร โย่เธอไอ้เหี้ย นี่ S S F ติ๊กติ๊ก นี่คิวป่าได้คนเดียวมึงป่าได้ ขอเอาลูกซองเนี่ยมึงยิงนี่หมด นั่นแหละ มาเนี่ย โอ้ เออ ไม่ ไม่นี่เอสเอส จบเอ้ยอันนี้ นี่ไงตบซ้ำ เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่าไม่เล่นด้วยไม่เอา ไม่เอา เอ้ยขึ้นหล่อแล้ว แค่นี้หาย กูขอลูกซองอันเดียวมึงหายหมด ไอ้แดดนะทำอะไรกูไม่ได้หรอกเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอาไป ได้มาโตะแม่งไหลตายหายอะไร ความ
It's not too late.
แวบเฮ้ยไปไหน
Yes, it is.
เฮ้ย เฮ้ยเอาเฮ้ยโอ้ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหไม่โหด เหี้ยทางนี้ไม่เอาทางนี้โหดทางนี้โหดทางนี้โหดโอ้ย ทำไมด่าไม่ไหลท่าอย่างวะเหี้ยมาเด้ เออ ตึ๊ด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 เอ้ยจิมหายว้าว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 ไม่เล่นแล้ว เออขอขวางไอ้ขอขวางกับเกี้ยวพอแล้ว เฮ้ยโจ นี่ไง นั่นแหละเฮ้ยโจขอต่อยหน้าสักที จะต่อยหน้าอ่านะไอ้ผู้เป็น เย่ อะไร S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  โอ้เฮ้ยจุ เฮ้ยเจ้า อะไร เฮ้ยนี่แปลงร่างดิวทิกเกอร์ฮะโอ้โห อะไรวะพานิงกระจายยักษ์ล่างพาสายมันกลายเป็นมังกรโคตรเท่เลยพานี่อะไรของมึง มันก็ตัวอะไรมึง ไอ้มูนัสจะเก่งกว่านี้หน่อยด้วย มูนัสจะเก่งกว่านี้มูนัสเพิ่มตรงในมูนัสเก่งกว่านี้ไอ้นี่มันอะไรอะไร เออ ตึ๊ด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  เอาไปเอาไปโอ้ นี่ไง มันก็เท่านั้นแหละเออโอ้ยอย่ามายุ่งกูเด้อ นี่ แป้ง แป้งอยู่ โอ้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 เข้าไปโอ้ยเอามากับมันได้ไงวะเอ้ยตี เอ้ยมา มึงไม่ได้ไปดิวทิกเกอร์นะเว้ยไอ้ทางนี้ผมไม่เอาทางนี้โคตรไอ้โอ้ย มึง ตื้อโอ้ย มันตื้อตื้อโอ้ เฮ้ยไอ้ขวานมาอัน มาเนี่ย เอออะไร เอาดีเนี่ยเออ เออ เออ เฮ้ยตี เออจบ นี่วัวจิวเนี่ยอะไรวะ เฮ้ย พูดตรงนะวัวจิวมันอะไรอะ ไอ้ มูนัทไอ้มูนัทนั่นเก่งกว่าอีกนี่อ่ะวัวจิวมันอะไรของมึง ชิวๆอ่ะนี่ ตาย แทง แทง ดันเต้ ดันเต้อย่าฆ่าเขา ได้โปรด มันฟังไหมนะโอ้ยมันฟังไหมนะโอ้โหตายแล้วอ่ะ
I am begging you.
คิดว่าเธอเพื่อฉันนะ
Please stop.
ได้โปรดหยุดเถอะ เพื่อฉันนะ เป็นทานาปามึงไม่น่ารับเนี่ยกูไม่หยุดด้วย โอ้เร็วๆกูจะหลับแล้ว โอ้ยโอ้ยเกือบตาย เป็นไงผมขาวแล้ว โอ้ โอ้ ไป เข้ามา นะมึงไว้เด็ก ลงไอ้โอ้ย โลกนี้ ฉัน เป็นคนอยู่ในการ
The world is under my protection now.
ปกป้องของฉัน ไหน เลี้ยวเท้าผิดแล้ว
You've chosen the wrong side. You're not human,
นั่นไม่ใช่มนุษย์ตันเต้
Dante.
แต่นายจะไม่เป็นทางเป็นได้
You never will be.
เฮ้ย นี่ดาบกุยไม่หาย ฉันเลิกนายน้องชาย
You, brother.
เป็นเกย์ไหมเนี่ย เก็บพง แวบ ฉันไม่รู้ว่าฉันเป็นใครอยู่ต่อไปแล้ว
I know exactly
ฉันรู้เลยฉันรู้อยู่แล้ว วันนั้นคือนันเต้
Dante. Nothing
ไม่มีอะไรที่จะ เป็น
less.
ไปมากกว่านี้ นี่หลอนที่มาหายตอนจบ นี่ก็จบกันไปครับกับเกม DMC DevilMayCry นะครับ ทั้งหมด 20 part นะครับ ใช้เวลาแค่ไม่ถึงปีนะครับ คือนี่ ก็ นะ มันก็เล่นง่ายอ่ะพูดจริงพูดตรงเลย แต่เพลงไม่ชอบอ่ะ มันก็เล่นง่ายนะเกมเนี้ยพูดตรงเลยมาหาเล่นดูนะผมเล่นแบบในฟิลิมอ่ะเลยแบบ hard อ่ะ ตายแค่รอบเดียวตายรอบเลยไอ้รอบดาบไฟอ่ะตายแค่รอบเดียวแบบรอบไม่ตายเลย ไอ้มูนัสโก้เล่นพอได้วัวแต่ว่าวัวจิวมัน สู้วัวจิวมันไม่เครียดอ่ะ นี่ก็ฟีนิกซ์ใช่ เล่นมันไม่เครียดอ่ะไอ้นิวบอกกับลาสเล่นมันไม่เครียดเล่นง่ายๆวัวจิวอ่ะลดโดนตบไปกี่ที นี่ก็เอ็นซีคิวบัสไอ้บอกฟักยูนั่นแหละนี่ก็ด่านะครับ ก็ข้ามไปเถอะเกลียดดู SS อยู่แล้ว